เทียบ rate กันหน่อยวันนี้ งบ 2,000 บาท เปิดแพ็ค Emerald 1แพ็คกับเก่าแต่เก่า2แพ็คอะไรจะทรงดีกว่ากัน ผมไม่รู้จะเอาแพ็คไหนเทียบให้ดีวะ Emerald มา1แล้วเก่าแต่เก่า2แพ็คเทียบ rate กันในงบ 2,000 บาท นะก็ถ้าให้ผมคาดเดาผมก็คิดว่าเก่าแต่เก่าดีกว่านะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เหมาไว้แล้วแพ็คในช็อปก็บอกเลยว่าทรงค่อนข้างโหดนะ rate ค่อนข้างดุรับมา Emerald โอ้ย M ได้เยอะว่ะแต่ทำไมตอนเปิดในโปรเจกต์เหมาไม่คุ้มเลยวะการลุ้นว่าไง คือในงบ 2,000 บาทเนี่ยค่อนข้างที่จะแตะ 100M ยากนะผมบอกไว้ก่อน แม็กเลเตอร์เหรอ โอ้โจรแล้วบวก7ซะด้วยแหมกูเพิ่งพูดแมปโอ้อังกฤษต้องลุ้นจูดลืมธงโอเคก็ลุ้นยากอะไรอย่างที่บอกอะ <laughs> มาอันนี้ล็อกละแต่ผมว่าเก่าแต่เก่าไงก็ดีกว่านะ ดูจากตรงอะไรอย่างเงี้ย อุ้ย โอ้ไม่คุ้มเลยอะแพ็ค 2,000 <laughs> ความหวังสุดท้ายของแพ็ค 2,000 บาทมันมีทรงที่แพ็ค 4,000 อะไอแพ็คเนี้ยหรือไม่ก็เอาแพ็คถูกๆเลยก็แพ็ค โกอะไรอย่างเงี้ยมาลุ้น โอ้โหหมากเซจบละปาวา เหงานะผมบอกเลยรวมกันได้กี่ M วะเอ้ยแต่เงิน M ได้เยอะนะเงิน M ได้มา40กว่าล้านเลย42นักเตะ3ตัวได้มาอยู่ที่24มันอาจจะมีทรงเพราะมีการ์ด M ช่วยอะได้มารวมอยู่ที่66ล้านนะคุณดู เก่าแต่เก่ากันได้เท่าไหร่ เก่าแต่เก่าเงินมาแค่21นะมาใบที่1เวียลลี่อีกแล้วเหรอ <laughs> เพิ่งได้ PLE เองตามยอดอีกแค่20กว่าล้านนะคุณดูถ้าออกตัวเกิน20ก็คือเท่าทุนถ้า30ล้านคือกำไรนะสำหรับเก่าแต่เก่าจะดีกว่าแพ็ค 2,000 ไหมอยู่ที่ใบนี้ โอ้ย ใครวะชไนเดอร์ พอกันคุณดู เก่าแต่เก่าเจ๊งกว่าด้วยนะเก่าแต่เก่าเจ็บกว่าเก่าแต่เก่าได้มา60นะแพ็ค 2,000 ได้มา66คือทรงเหมือนจะไม่คุ้มแต่โดยรวมมาแม่งคุ้มกว่ากูจะบ้า เอาหน่อยไปโจร สักทีหนึ่ง ตีติดได้เท่าไหร่วะเสียค่าอะไรไป1.8 ล้านโดยประมาณคุ้มใช่ไหมเนี่ยโอ้ตีติด14ล้านโอเคอยู่ไม่แย่ถือว่า happy happy ถ้าติดเอาหน่อยไป ติดหรือเปล่า ไม่ติดเมียซ้ำโอ้โหคุ้มไหมเนี่ยเหมือนจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ แต่เราไม่ค่อยได้ตีบวกอยู่แล้วกดไปเลย เอาหน่อยไหม ตามสภาพนะครับคนดูเดี๋ยวผมขอซื้อกล่องโค้ดมาหน่อยแล้วกันนะเผื่อมันออกโค้ดสุดแจ่มมาให้นะอันนี้แถมนะแถมนะ ขอลุ้นโค้ดหน่อย50กล่องเผื่อได้ใช้งานมาก็ถือว่าโอเคละเอาโค้ดมาให้ได้ใช้งานกันหน่อยนะครับแต่บทสรุปในงบ 2,000 บาทก็เชียร์ไปทางด้านอุ้ย7ดาว first touch ว่ะโอ้มันให้โค้ดทุกอันเลยนี่ว่ะก็ได้ที่อยู่นะ first touch ได้มา3อู้มี first touch เวล8เวล6ก็มีสรุปก่อนบทสรุปของงบ 2,000 บาทก็แพ็คใน shop นะครับไม่อยากพูดคำนี้เลยแต่มันคุ้มกว่าวะแม้ว่าทรงมันจะเหมือนจะไม่ดีแต่แม่งดีกว่าได้ยังไงกูก็ไม่รู้เนี่ย แพ็คโค้ดแพ็คโค้ดนี่ใครมีโค้ดน้อยๆหรือมีโค้ดเยอะแล้วหาโค้ดดีๆก็ยังคุ้มในการเปิดนะ เปิดหามาใช้งานเนี่ยอันนี้ก็ได้ใช้ละอันนี้ก็ได้ใช้หมดเลยเนี่ยดีนะออกกันได้ใช้งานมาอยากเห็นโค้ด8ดาวที่เปิดไปได้เลยอ่ะอุ้ยก็ดีอยู่นะใส่ให้กองกลางเล่นได้อะไรอย่างนี้ไม่แย่ไม่แย่เปิดเถอะคุ้มได้โค้ดมาใช้งานได้ใช้ทุกอันเลยนะครับคิดว่าคลิปหน้าเดี๋ยวจะเอาไปรวมคลิปเศษๆก่อนหน้าก็น่าจะเป็น1คลิปละในงบ 2,000 บาทเนาะยอดรวมหมดโดนไป 400,000 cash ก็ได้มาประมาณนี้แหละ64ล้านแล้วก็ M อีกประมาณ60กับ20 M อีก80ก็เป็น140 150 M ปัดเศษเลขกลมๆถือว่าไม่แย่แถมส่งท้ายมาผมคาใจกับแพ็คโกว่ะแพ็คไอเนี้ยมันเป็นแพ็คที่เราเคยคุ้มไงผมขออีกทีนึงว่ะ กูคาใจกับแพ็คนี้มากเลยนะแม่งถูกใจมากเลยเอามาก่อน19ล้าน หลักเดียวอีกแล้ว ไปส่งท้ายคลิปนี้นะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันให้ด้วย นะขอแค่ไม่ใช่ best legend ก็พอใบนี้ถือว่าคุ้มละ เฮ้ยบัลลองดอ อาร์เจนตินา SD เคสปอถูกเหมือนกันไม่ต้องห่วง อ่ะโอ้โหแม่งยิ่งเปิดยิ่งแย่แล้วในแพ็คโก ไปขอเก่าแต่เก่าแพ็คถูกสุดนะเมื่อกี้ราคาเท่าไหร่วะ 60,000 cash ใช่ไหมแถมอันนี้เลย 60,000 cash เทียบ rate กันหน่อยดิ ผมว่าแพ็คเก่าแต่เก่าเนี่ยคุ้มกว่านะแถมส่งท้ายคลิป เงิน M ตีไปพอกันแหละนะวัดกันที่การ์ดยังไงก็แพงกว่าถ้า M ได้แบบพอกันอ่ะเพราะมันได้ถึง4ใบ และยังต่ำๆคือมันออก1ล้านก็คือแล้วยังต่ำๆ4ล้านถ้าเปิดแพ็คต่ำกว่า 2,000 ผมว่าเข้าเก่าแต่เก่าคุ้มกว่านะครับใครจะเปิดยังไงก็ไม่เจ๊งกูบอกเลย ยังไงก็คุ้ม CC ว่ะ บราซิลลูซิโออีกแล้วเหรอ มันคุ้มกว่าแล้วคนดูก็ดูดิไอ้แพ็คโกแม่งให้อะไรเราอะแพ็คโกมันให้เคสโปรตัว 800,000 เองอะอันนั้นมันฮาเกินเนี่ยได้มา 12M อะใครจะซื้อในงบต่ำกว่า 2,000 บาทผมแนะนำเก่าแต่เก่านะครับเปิดเลยนะแต่ใครงบเกิน 2,000 ขึ้นไปก็ไปซื้อแพ็คใน shop ได้เลยแพ็ค 2,000 4,000 มีให้ลุ้นประมาณนี้ มากล่อง diamond ไม่เอาลุ้นบวก10แค่นั้นพอใบนี้ถือว่าคุ้มเลยไม่เอาลุ้น10 ชิบหายแล้วคนดู คือถ้ามันออก HW มากูหวั่นเกรงว่าจะเป็นเดยองมาก ราคามันก็ขยับบ้าวะ พวกตัวแพงๆมันก็น่าจะขึ้นมาใหม่ปะพวกเดยองมันอาจจะล่วงไปหลุด rate แล้วเปล่า มันไม่ติดแล้วมั้งราคาลง เออ มันไม่น่าติดแล้วมั้งเดยองปาร์กอะไรพวกเนี้ย ก็ผมว่าน่าจะมีทรงขึ้นนะ อยากเห็นปี FC นะ FC บวก10อ่ะ เป็นบุญตาไหม โอ้ HG เลยเหรอ โอเคน ได้อยู่ โอเค เคนถือว่าไม่แย่70 80อยู่67นี่70กูตีไปราคาถูกนะแม่งถูกกว่า แต่ดีดีเคนได้เคนถือว่าดีละถ้าได้เดยองมาน้ำตาแตกแน่ เคนมันขายออกสบายอยู่แล้วรอมันขึ้นนะเคนไม่ก็เก็บไว้เล่นก็ได้ใช้งานได้นะล็อกไม่ล็อกหรอกเคนแต่ว่าได้บ่อยนะไม่ล็อกแต่ได้บ่อยมากเคนได้ที่ได้ที่รับนักเตะไม่ได้รับให้เลยเนี่ยให้ผมรับเลยไหมมาว่าจะไม่เปิดละ Battle Pass BP แต่ว่าประเด็นคือไม่ค่อยอยากได้ M นะผมอยากได้ คูปอง แล้วคูปองเหลือจำนวนจำกัดมากไม่ซื้อคูปองตรงคูปองตรงซื้อหมดแล้วมีแค่นี้แหละที่มีให้รับเนี่ยจิ้มมาก่อนจะมารับนักเตะก่อนเนี่ยจะทำทีมใหม่อะอีกแล้วดองเป็นล้านคลิปเฮ้ยก็ตุนไว้ก่อนเหลือดีกว่าค่ะมาดูกันว่ามันจะได้เกิน17ล้านไหม เพราะที่เปิดไปล่าสุดก็นั่นแหละ17โดยประมาณ 17M ปาลุย16กล่อง ว้ย มันต้องเข้าไปกดด้านในนี่ว่ะ อันนี้รวดเดียวเลยอะ 200M อุ้ยแต่มี 4M อยู่นะก็น่าจะเกิน20อยู่นะจากการคาดเดามีอันนี้ด้วยนะที่อยู่ในแพ็คปะได้เท่าไหร่25ล้านก็โอเคอยู่นะเพราะจากที่เปิดของคนดูใดก็ได้18 19ล้านเพราะคนดูเปิดกันเองก็17 18ล้านอะไรอย่างเงี้ยถือว่าไม่แย่นะครับอยากได้แค่คูปองแค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอก